สวัสดีทุกๆคนครับผม มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2567 โอ้ย เน็ตมีปัญหา พอดีผ่านมาสิไปธุระประกันสังคม พอดีมาสะดุดกรวยของ สภ.เมืองมหาสารคาม เป็นตั้งด่านได้ทุกวันทุกเวลา ครับผม
มีอะไร
อ๋อ ไม่ครับ พอดีผมเห็นเจ้าหน้าที่ตั้งด่าน ผมเลยมาถามดูว่าเขาตั้งถูกกฎระเบียบของ ตร.ไหม
เนี่ยหนูไปโดนว่าทำไม
ข้อหาอะไรครับ เร็วเหรอ ขับรถเร็วหรือว่าไง
113
113 ขับรถเร็ว มันมีเจ้าหน้าที่ยิงกล้องอยู่ข้างหน้า
ใช่
แต่ไม่มีการว่ากล่าวตักเตือนประชาชน เจ้าหน้าที่อยากเขียนใบสั่งอย่างเดียวนะครับ เป็นของ สภ.เมืองมหาสารคามครับ เดี๋ยวไปชมแป๊บหนึ่งครับว่าเจ้าหน้าที่ทำถูกต้องตามกฎระเบียบของ ตร. ไหม ขออนุญาตด้วยครับผม
โอ้ เฮ้ย
อ้าว ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตครับ ขออนุญาต เดี๋ยวหัวหน้าขออนุญาตด้วยนะครับผม ครับผม ครับ อ๋อ ที่พอดีผมมีธุระที่ไปอันประกันสังคม มันเฮ็ดประกันสังคมให้ลูกน้องครับ ลูกน้องเขาไม่ทันได้มีประกันสังคมครับผม อันนี้ครับเป็นของ สภ.เมืองมหาสารคาม ครับผม นี่นะครับ ครับผม เป็นการนำเสนอนะครับ บ่ได้เป็นการก่อกวนหรือมากีดขวางจราจร กีดขวางเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะครับ ป้ายที่เคยมีป้ายบ่มีนะครับ มื้อนี้บ่มี ครับผม เดี๋ยวเป็นการนำเสนอครับผม มันเก็บแล้วเหรอครับ มันเก็บแล้ว เดี๋ยวเบิ่งว่าผู้ควบคุมด่านเป็นผู้ใด แต่ว่าป้ายบ่มีแล้วครับ พี่
โทรฟ้าวไปได้ เพราะว่าจะเลิกไปกฐิน
อ๋อ ที่
กฐินอำเภอ
ครับ ครับ โอ้ย ไปกฐิน
เดี๋ยวตายก่อน
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวดูผู้ควบคุมด่านก่อนว่าถูกต้องไหม ที่เฮาเป็นประเด็นนะคือเรื่องป้ายเด้อครับเรื่องป้ายที่เพิ่นเขียนไว้ว่าห้ามประชาชนเข้าไปถ่ายหรือประชาชนที่บ่เกี่ยวข้องเข้าไปนะ ตอนนี้บ่มีแล้วครับบ่มีป้ายแล้ว อันประเด็นมันก็คือตรงนี้แหละครับบ่มีประเด็นอิหยังดอก เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ทำถูกต้องตามระเบียบตามกฎก็บ่มีหยังครับบ่มีปัญหา เฮาก็บ่ได้มีอคติอิหยังกับเจ้าหน้าที่ครับ ขอแค่ให้เจ้าหน้าที่ทำถูกต้องตามระเบียบกฎกติกาก็แค่นั้นครับผม เฮาเป็นการนำเสนอซื่อๆ กล้องมีครับกล้องมีนี่คือผู้ควบคุมด่านนะครับ ร้อยตำรวจเอกอภิรัตน์เอกวาลีครับผมนี่ครับ ถนนเส้นสารคามเข้าเมืองสารคามครับก่อนที่ถึงสี่แยกบรบือขาเข้าเมืองสารคามเพิ่นเก็บแล้วล่ะครับ พอดีผมสิไปธุระประกันสังคมพอดีผมผ่านมาผมเลยขอแวะเบิ่งอนุญาตตรงไหนนี่ตามสบายครับตามสบายเพิ่นเก็บแล้วล่ะครับ เป็นของสภ.เมืองมหาสารคามครับ เราบ่ได้มีประเด็นหยังยากมากมายดอกครับ ขอแค่เจ้าหน้าที่ทำตามกฎระเบียบกติกาของตล.ทำเท่าที่อำนาจเจ้าของมีแค่นั้นครับบ่ต้องทำเกินอำนาจที่เจ้าของมีอำนาจให้อยู่ในขอบเขตครับบ่ได้ให้เฮ็ดเกินอำนาจที่เจ้าของมีแต่มันสิเป็นการรังแกประชาชนครับ อันใดพอตักเตือนได้ก็ตักเตือนครับเฮาคนไทยนำกันบ่แม่นสิมาห้ำหั่นฆ่ากันอย่างเดียว
ใช่
ครับผม
แบบนี้ด้วยแบบนี้ก็บ่ได้ตัว
อันนี้
มันบ่มีลงมานี่จังซี่เลยครับ
อันนี้บ่ใช่บางคนบ่ครับ
มันบ่มีครับ
ทอโอ้ทอเตี่ย
แม่น
ครับ
ทั้งป้ายครับ
ครับป้ายต้องเอาขึ้นจังซี่
ครับ มันผิด
มันผิดโอ้เพิ่นเหลียวบ่เห็นอ๋อจำเป็นต้องเอาลงอ๋อครับผมเปลี่ยนกับ
บ่แม่นรถปกตินี่แหมคือรถ
นี่แม่ปกติมันสิมีตัวอันพลาสติกออกมาเห็นบ่แล้วเฮาเอาป้ายติดยึดไว้
ต้องไปแต่งใหม่บ่ครับ มันเป็นรถเจ้าของ
แม่นครับ
เดี๋ยว
มือสองมาโอ้เอาไปเฮ็ด
อันเอาไว้ที่นี่มัน
บ่เนี่ยโอนไป
บ่ครับ
มาบ่เห็นบ่โอนเตี้ยแม่นบ่ล่ะ
ซื้อนำผู้ใดมาล่ะบ่มีใบโอนน่ะ ซื้อนำร้านซ่อมครับ
เห็นหลัก
แม่นบ่เดี๋ยวเอา
ร้านไหน
อันนี้ก่อน
บอกอ้ายแล้วนะฮะ อ้ายแล้วไปเบิ่งร้านซอย เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ซอยกัน
สารคามบ่ครับนู่นกาฬสินธุ์
ครับ เดี๋ยวโทรหานี่ก็ได้ครับ โทรหาแม่ก็ได้ผู้ซื้อ
โอ้ผมเพิ่นซื้อ
ซื้อรถผู้ใดสำเนาคู่มือมีบ่ซื้อมา
มันเป็นแต่ตรวจสอบว่าจังซี่
ของแม่ก็ได้ครับ
บ่แม่นหมายถึงว่าซื้อรถผู้ใดหนึ่งก็ไก่เท่าผู้เท่าตื้อ เช็คเบิ่งให้
1กไก่เท่าผู้เฒ่า9328มหาสารคามครับ
328
ก็บ่มีหยังครับก็เช็คเบิ่งท่านถูกต้องมีใบถูกต้องเฮาก็บ่เป็นหยังเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เช็คเบิ่งไปวัดเบิ่ง
บุญทรงส่วน
บ่ทันโอนรถบ่
ท่านใด
เจ้าจำซื้อเก่าได้บ่เจ้าของรถผู้ใด
บุญทรงส่วนนะแก้วบ่ครับ
บุญส่งบ่
ครับบ่บุญทรงกับ
มันบ่มีตัวยึดเนี่ยปกติมันมีบางคนทางหลังมันบ่มันยึดอันนี้เพิ่นเลยยึดติดกับตัวรถ
ตรงกันด้วยบนคนเที่ยว
แล้วมันตรวจสอบ
ซื้ออยู่ไหน
ที่อยู่กุลังบ่ครับ
โอเค
คุณลัง
ตรง
โอเคครับผมโอเค
มาแล้วล่ะอยู่กันทะละแก้ไขเด้อแก้ไข
แก้ไขได้ครับแก้ไขได้เอาก็เฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
อาจารย์ไปก่อเหตุหยังเนาะที่จับได้
เอามื้อนี้มีกฐินอำเภอบ่ครับ
ครับผมครับ
โอ้ครับผมโอเคขอบคุณครับ
เพราะว่ามีอำเภอนี่เพราะว่าเขาจะมีกระบวนแห่ไปก็เลยต้องใช้กำลังพวกผมเนี่ย
โอเค
ครับนี่ก็มากวดขันอยู่ในกระจร
ครับผมตามปกติเนาะ
ทำงานเกี่ยวกับขบวน
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับ
ให้เพราะว่าบ้านเมืองเขาจะดีครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม อันไหนบ่เฮาบ่ดีเฮาแก้ไขเนาะครับเนาะไอ้ครับผมขอบคุณครับผมครับผมพอดีเนี่ยลูกน้องผมเขาไม่บ่ท่านเฮ็ดประกันสังคมเลยสิไปเฮ็ดให้เขาถูกต้องตามกฎหมายตามแรงงาน
น้ำเปล่าวะน้ำเปล่า
เดี๋ยว
เรียบร้อย
เอาโอเคครับผมโอ้ขอบคุณครับอ่านป้ายนี่มันแก้ไขแล้วเนาะครับป้ายบ่มีแล้วเนาะครับผมโอเคฝากหาผมกำนั่นได้อนะครับนั่นนี่ก็นั่นกันก็เป็นได้แล้วผมนำซื้อเป็นได้เด้อโอเคครับผมเกิดความกันอยู่ครับผมครับผมครับโอเคผมมีประเด็นหยังครับพอดีผมจะไปประกันสังคมฮะเนี่ยครับรถเก๋งกันผมก็ที่เดินทางไปประกันสังคมต่อครับประเด็นเฮาเรียงป้ายแล้วครับป้ายเป็นบ่มีแล้วครับของสภ.เมืองมหาสารคามกันหมอหรือแจ็คเบิ้งแล้วก็บอกท่านนายกสมาคมเลยนะครับป้ายของสภ.เมืองสารคามบ่มีแล้วครับด่านนี้นะมื้อนี้นะแต่ว่าหมองจุดอื่นบ่มั่นใจครับแต่ว่าจุดนี้มื้อนี้บ่มีครับป้ายที่ว่าห้ามประชาชนบ่เกี่ยวของหักเข้าไป ก็ถือว่ามื้อนี้เพิ่นอัธยาศัยดีครับ บ่มีประเด็นกัน บ่มีประเด็นหยัง เพราะว่าเฮาก็บ่มีอคติกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว เฮาก็แค่มาเบิ่ง เฮาบ่มีสิทธิ์ตรวจสอบเพิ่น แต่ว่ามีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ประชาชน ถามได้ครับว่าเพิ่นทำถูกต้องตามระเบียบตามกฎกติกาบ่ คันเฮ็ดบ่ถูกตามกฎระเบียบก็แค่แก้ไขก็แค่นั้นครับ บ่มีประเด็นหยัง โอ้ มันมาฮ้อนคักแต่มื้อนี้ ครับผมก็สิขอยุติการไลฟ์สดส่ำนี้ก่อนครับ ผมก็สิไปธุระประกันสังคมต่อ ผมก็ขอสวัสดีและขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามาเบิ่งมาเป็นกำลังใจให้กัน